วันนี้เราก็จะมาเล่นในโซนกัน ก็คือแบบคือเราไม่ได้เข้ามานานแล้ว ก็คือเรื่องง่ายๆคือเล่นโหมดต่างๆ แต่ไม่ค่อยสนใจญาติคนชิว ก็คือเราก็จะไปทำกิจกรรมที่มีอยู่เลยนะ ไป ไปลุยกันเลย อืม ตอนแรกที่เราจะเล่นเลยก็คือ อืม เดี๋ยวแป๊บนึง ดูก่อน นี่ไอ้หอคอยนี่เลย ขึ้นง่ายนะ จริงๆอ่ะ ตอนแรกอ่ะ มันก็จะขึ้นตรงนี้ แต่เขามียางให้ เราก็จะขึ้นยางใช่ไหม เราอยากดูว่ามันขึ้นได้ไหม เพราะปกติก็ใช้ยางขึ้นตลอดเลย โอ้ย ตก ลองอีกรอบนึง ถ้าอีกรอบนึงไม่ได้นี่คือใช้ยาง โอ้ ป่ะ ใช้ยางดีกว่าเนาะ ก็คือเขาอ่ะปีนต้นมะพร้าวกัน เราก็จะมาลองมาปีนต้นมะพร้าวกัน ก็คือเพื่อนเราบอกมานะ ก็คือเพื่อนเราชื่อว่าพลอยศรี อืม มันบอกมา เดี๋ยวขอเล่นอันนี้ก่อน เดี๋ยวไปปีนต้นไม้ที่ไอพลอยสีบอกว่ามันปีนได้ ก็คือเราเคยเล่นกับไอพลอยสีและไอพลอยสีก็สอนเราปีนต้นมะพร้าว อืม ไปขึ้นได้แล้วนะ แต่รออีกนิด ก็คือเราจะขึ้นให้ได้เลยนะ เมื่อกี้ตกขั้นสุดท้ายอ่ะ ไม่เป็นไร ขึ้นใหม่เนาะ โอ้ย หนอ โอ้โห เริ่มไม่ไหวแล้วนะ อืม มาละ งั้นเราขึ้นตรงนี้ก็ได้ ชุบเอา ขึ้นไม่ได้อ่ะ จะติดแงกกับไอ้พวกนี้เนี่ย อยากไปทำอย่างอื่นแล้วเนี่ย โอ้โห ปาไปสองนาทีเลย เดี๋ยวขอไปตอนที่มันขึ้นได้นะทุกคน อยู่เวลาแป๊บ โอเค นี่เราก็ เราก็ขึ้นได้แล้ว เดี๋ยววาร์ปไปที่ฐานที่สองก่อนละกัน ฐานที่สอง มา อันนี้ฐานที่สองนะ ที่เพื่อนเราบอกมาว่ามันอะขึ้นได้ เดี๋ยวละ ก็คือเราต้องเล็งให้ตรงเว้ย ก็คือเราอะต้องเล็งให้ตรง และโดด แล้วมันก็จะขึ้นให้ เออ เดี๋ยวเราทำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาให้ดู นี่ตอนนี้เราก็ขึ้นได้แล้วนะ ไปฐานที่สามกัน เดี๋ยวก่อน ไปฐานที่สามก่อน เดี๋ยวไปฐานที่สามก่อน เดี๋ยวมาหา และนี่คือฐานที่สาม ไป เล่นกัน ก็คือเราอาจจะต้องขึ้นนี้เว้ย เราเคยขึ้นไหม ขึ้นอย่างเงี้ย อืม เพื่อนเราขึ้นได้นะ เพื่อนเราเคยขึ้นได้ แต่ว่าเราก็ไม่เคยขึ้นเลย จริงก็คือเขาต้องปีนจากตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขอปีนให้มันถึงไอ้ตรงหัวนี่แป๊บนึง แป๊บนึงนะ ขอหยุดคลิปก่อน นี่นะแก เราก็ขึ้นได้แล้ว ต่อไปก็คือต้องขึ้นตรงนี้เว้ย ต้องกดบอร์ด ใช่กดบอร์ด อุ้ยแกกดผิดเดี๋ยวก่อน ขอเล็งแป๊บระหว่างรอบอร์ด เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะ ขอรอแป๊บนึง บอร์ดมาแล้ว กระโดดไป อุ้ยไม่ทันอ่ะ คือเราต้องกดสไลด์ กดนี้แล้วก็สไลด์เว้ย กดไปสไลด์แล้วก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันทำอย่างเงี้ยแต่มันทำไม่ได้ เดี๋ยวขอทำก่อน ถ้าขึ้นได้เดี๋ยวบอก หลังจากพยายาม ก็คือไม่ไหวเลยซื้อไอ้บล็อกนี่มาเลยเว้ย คือทนไม่ไหวอ่ะ ก็คือ แผนของเราก็คือเราจะขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนนะ แต่เนี่ยตกอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ขึ้นมาสิบรอบแล้วน่ะ เริ่มหัวร้อนแล้วนะ คือมันต้องใช้เวลาจริงๆนะ คือเนี่ยต้องใช้ ความคล่องตัว แล้วมันถึงจะได้อะ แล้วนึง โอเคได้แล้ว อ้าว ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย จะทะลุเหรอ แล้วเราก็จะทำนี้เว้ย นี่ อุ้ย นี่ นี่ แล้วก็ ใครมีวิธีที่แบบไม่ต้องใช้บล็อกบ้าง บอกหน่อยดี นี่เราก็จะไปถ่ายรูปด้านบนกัน มาอานากาซิวมาเตนิยูมาเต จูจู จูเชเลเชเลเซเลนิยอเสร็จแล้วก็ ดูลงไป คือเราจะหากิจกรรมที่มาเล่นคนเดียวอ่ะ อืม นี่ หิ่งห้อย <laughs> คือเราจะขึ้นนิดเดียว มันก็ไม่ค่อยสนุกอะไรเลยอะ อ่ะ อันนี้ก็น่าจะจบแล้วนะ ใช่ อ่ะจบไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย คลิปของเขาถ่ายเกินห้านาทีมาแล้ว โอ้ย